สวัสดีครับ จากร้าน AJ Solar Cell อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น มีของเข้ามาส่งนะครับ เป็นหลอดไฟโคมไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ ยี่ห้อ Jindian นะครับ 60 วัตต์เข้ามาใหม่นะครับจำนวน 3 หลอด 3 แผงนะครับ แต่มาอีกแล้วครับ ของก๊อปปี้ครับ ของก๊อปปี้มาอีกแล้ว ก่อนอื่นให้ดูรีโมทก่อนครับ เทียบระหว่างของก๊อปปี้เนี่ยครับมันจะเป็นเงาเงาฟิงฟิงนะครับ ดูแล้วไม่มีมนต์ขลังอ่ะ ดูเปรียบเทียบกันนี่ของแท้ ดูตัวหนังสือนะครับ นี่ของแท้ ตัวหนังสือจะใกล้เคียงกันมากนะครับ แต่ดูของก๊อปครับ สังเกตดีๆไม่ใช่นะครับนี่ ของก๊อป แล้วทีนี้ไปดูที่ตัวโคมนะครับ หนึ่งเลยเนี่ยครับ น็อตตรงเนี้ยไม่มีนะครับ หกเหลี่ยม ของแท้ไม่ทำเป็นหกเหลี่ยมเนี่ยครับ เปรียบเทียบของแท้จะทำเป็น น็อตแฉกนะครับ ปูดๆออกมาแบบนี้นะครับ ส่วนรุ่นใหม่ถึงจะเป็นแบบนี้ครับนี่รุ่นใหม่เป็นน็อตแฉกเหมือนเดิมนะครับ แต่ทำคลิปแบบใหม่ ลวดลายแบบใหม่ ไฟแบบใหม่นะครับ งานละเอียดเนียนไม่มีตำหนินะครับ ดูของก๊อปทีเนี้ย ดูครับดูตำหนิทีเนี้ย ดูตำหนิแต่ละจุดนะครับ นี่ครับตำหนิเยอะมากนะครับ รอบตัวเลย แต่ถามว่า body ทำได้ดีขึ้นนะ body หล่อได้ดีขึ้นได้เนียนขึ้นนะครับ แทบจะดูไม่ออก แต่ถ้าดูด้านหน้าเนี่ยครับ ตัวตำหนินี่จะเยอะครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะครับ และก็สันตรงเนี้ย มันจะไม่เป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ถ้า Jindian แท้เดี๋ยวไปดู Jindian แท้มันจะเรียบๆนะครับนี่ นะครับมันจะเรียบๆนะครับ เป็นเรียบๆงานละเอียดกว่าเยอะนะครับ ถามว่ามันติดก็จริงอะครับหนึ่งคุณอาจจะได้แบตที่ไม่ได้คุณภาพภายในมา แผงไม่ได้คุณภาพภายในมา เป็นแผงต้นทุนต่ำ แล้วก็เม็ดหลอด LED เนี่ยครับ อาจจะยังไม่ใช่ SMD คุณภาพสูงนะครับ สังเกตเม็ดหลอดก็จะต่างกันนะครับ ถ้าเทียบกับของแท้นะครับ เนี่ยมันจะมองเห็นลักษณะไส้หลอด นะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะดูของแท้ครับทีเนี้ย มันจะเนียนกว่ากันครับ มันจะเนียนงานจะเนียนกว่ากันครับ ตำหนิเยอะมากครับ ทีนี้ต้องตีกลับนะครับ อันนี้คือซื้อมาสั่งมาก็ไม่ได้เห็นแก่ราคานะครับ ว่ามันถูกไม่ใช่ ราคาพอๆกันเลยครับ ถามแม่ค้าไปบอกว่าของแท้แน่นอน แต่พอดูของแล้วรู้ครับ เพราะเราขายสินค้าของจริงอยู่นะครับ แบบนี้ก็ต้องตีกลับครับ เอามาขาย ให้กับลูกค้าไม่ได้เนี่ยครับ ดูขอบการอัดกระจก นะครับ มีตำหนินะครับ มีตำหนิเยอะมาก กระจกก็ตัดได้ไม่ เต็มนะครับ ไม่ได้สัดส่วน อาจจะแหว่งแหว่งหายหายไปนะครับ คืองานไม่เนียนนะครับ ไม่ 100% นะครับ แต่ก็พูดถึงทำดีขึ้นทำแบบใกล้เคียงของจริงขึ้น ตัวหนังสือก็เริ่มคมขึ้นครับ แต่ก็ยังมีหยักๆอยู่นะครับเนี่ย ดูดีๆเนี่ยตัวหนังสือยังหยักอยู่นะครับ เนี่ยดูเส้นสายครับ เนี่ยไม่คมลองไปดูตัวของจริงนะครับ เห็นไหมครับ เปรียบเทียบกัน นะครับ จะ smooth กว่านะครับนี่เส้นสายก็ค่อนข้าง smooth กว่านะครับ อันนี้คือซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ค่อนข้าง smooth กว่านะครับ ถึงแม้จะมีรอยหยักนิดหน่อยนะครับ แต่อันนี้มันหยักมากครับ นะครับ ครับ เนี่ยมันหยักมากนะครับ เส้นสาย ดูเส้นก็พอจะรู้นะครับ โอเคครับผมเนี่ยมาให้ดูเปรียบเทียบนะครับ ระหว่าง ของจริงของปลอมรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับ นี่รุ่นเก่า รุ่นใหม่ก็จะเป็น body แบบนี้มีลวดลาย ครับ สวยงามมากขึ้นนะครับ ตัวโคมเงางามไม่มีตำหนินะครับ ไม่มีตำหนิเลยแหละครับ หาตำหนิไม่ค่อยมีเลยครับ ถ้าของจริงนะครับ แต่นี้เยอะมากครับ น็อตตัวเนี้ย จิงโกะไม่ใช้ Jindian ไม่ใช้นะครับ แล้วหกเหลี่ยมนี้หกเหลี่ยมแบบไหนก็ไม่รู้นะครับ กลมดิกเลย จะใช้อะไรไขก็ไม่รู้ครับ มันกลมดิกเลย มันหกเหลี่ยมไม่เป๊ะด้วยครับ หกเหลี่ยมคุณภาพต่ำด้วยซ้ำครับ ดูครับ เนี่ย มันเป็นมนๆกลมๆอะครับ ข้างในเนี่ย ดูตำหนิครับ นี่ครับ งานหยาบมาก จริงอยู่มันติดที่สูงคงไม่มีใครขึ้นไปตามไปมองดูหรอกครับ แต่คุณภาพของเรื่องแบตเตอรี่ เรื่องคุณภาพของหลอด เป็นการใช้วัตถุดิบต้นทุนต่ำมาผลิตครับ แล้วขายในราคาเหมือนเขาเลย อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ โอเคครับ นี่มาฝากกัน ให้ดูเปรียบเทียบว่า เราไม่เอามาขายแน่นอนครับ ของก๊อป อย่างนี้ก็คงจะส่งคืนกลับนะครับ ส่งคืนกลับ ครับผม โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม คุณที่ติดตามรับชม วันนี้มาให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าของก๊อปมันเป็นยังไง รีโมทก็ต่างกันนะครับ ถึงแม้หน้าตาผิวเผินเนี่ยมันจะเหมือนกันมาก เดะเลยแหละครับ แต่ดูตัวหนังสือแล้วดูสติกเกอร์ความเงาเนี่ย มันต่างกันนะครับ มันต่างกัน นะครับ มันต่างกันอาจจะดูยากนะครับเนี่ยสติกเกอร์มันจะเป็นเงาเงาวิ้งวิ้งอย่างเงี้ยครับ มันถ้าดูด้วยตากันจริงๆ เปรียบเทียบกันจริงๆ มันน่าจะดูออกนะครับ ยังไม่พูดถึงในเรื่องของแผงด้วยนะครับเนี่ย แผงเผลอๆอาจจะให้แผง ต้นทุนต่ำมาอายุการใช้งานสั้นครับ นี่ครับ โอเคครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ